ตาเอ อันไหนเอ่ย อันไหนคะ คนไหนร้อง คนไหนร้องคะ กุ๊ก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  ตาเอ อะตาเอ เอ มาจะเหนอหน้ากันหน่อยสิจะเหนอหน้ากันหน่อยจิอ้าวนั่น นั่น ไม่เอานะลูกไม่เลียนแบบนะ อันตรายนะจ๊ะเด็กๆเนี่ยห้ามกระโดดนะคะ กุ๊ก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  โชว์ตัวหน่อยสิโชว์ตัวหน่อยสิ ยืนตรงนี้ จริงๆจริงๆ ชอบคนนี้อ่ะชอบคนนี้ที่สุดนะพอเถอะ พอเถอะอยู่เป็นเฟรมอ่ะทำเป็นปะ เป็นเฟรมอ่ะทำเป็นไหม นั่น เหนื่อยยัง โดดจนเหนื่อยอ่ะ <laughs> ฮะ เหนื่อยยังแสบสุดอ่ะ ไม่ต้องบอกเลยนะว่าใครหัวหน้าแก๊งเนี่ยไม่ต้องบอกนะ ไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะ เข้าไปเลย เข้าไป เข้าไปเลย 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 ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพอเลย